มือสั่นในมือสั่นเอาตีมือตัวเอง โอเคนะสวยงาม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับพบกับผม IF Rider นะครับ วันนี้เราก็มาดูบรรยากาศอ๋อไม่ใช่นะฮะ นี่นะครับต่อจากคลิปเมื่อวานนะครับ ก็มาดูมันทำต่อ ทำอะไรต่อนี้
เปลี่ยนแฮนด์
เปลี่ยนแฮนด์นะครับ
Okay.
ทำไมต้องเปลี่ยนแฮนด์
แฮนด์เดิมมันไม่เหมาะ
ทำไมไม่หมอบ
ศูนย์มันให้มาอย่างนั้นน่ะ
อ๋อศูนย์ให้มาอย่างนั้น
อืม
ถ้าใครอยากรู้จักเสียเติมก็ ไปติดตามช่องหน่อยนะ
โอ้ย ช่องยังไม่เปิดครับ
ยังไม่เปิดแต่ชื่อช่องก็คือช่อง Casey Biker ใช่ป่ะ
มั้ง
มังมีมังเลยเอาดีๆดิ นะครับต่อจากเมื่อวาน ก็จะมีประมาณนี้นะครับ
ขอบไปแล้ว
อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็มา ดูของแต่งนิดๆหน่อยๆนะครับก็ยังไม่เคยรีวิวคันนี้เลยนะครับ
ไม่มีตังค์ ไม่มีตังค์แต่ง
นะมีแต่งสร้อยที่คอ นะสร้อยที่คอ แต่งได้อยู่มั้ง
มั้ง
นะครับเดี๋ยวรอติดตามชมคันนี้กันเลยดีกว่านะครับผมก็
รอทำสีด้วย
จะดึงมารีวิวก็เห็นบอกว่าจะติดสติ๊กเกอร์ด้วยนะครับก็ต้องรอให้เสร็จก่อนนะครับเดี๋ยวจะมารีวิวกันให้ดูชัดๆอีกทีนะครับ วันนี้ไม่มีอะไรมากคลิปสั้นๆนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้แหละครับ ถ้าชอบก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ